ผมเนี่ยกำลังจะ supreme นะ แต่ว่าเจอนาตาย่าออกของอย่างนี้นี่ท้อเลย เหมือนว่าป่ากับ roam เนี่ยเขาจะมาด้วยกันนะครับ มาขอแลกเลนผมกับ mage นะ แต่ว่าผมจะทำคลิป carry นะครับ แล้ว mage เราเนี่ยจะเล่นลอเลี้ยวนะ ไอป่าเนี่ยตัดลอเลี้ยวไปเฉยเลยครับ จะเอาลอเลี้ยวไปฟาร์มป่าซะงั้น mage เราเนี่ยก็เสียสละไป roam ให้นะครับ แต่เหมือนเขายังไม่หยุดงอแงนะครับ หยิบนาตาย่ามาเฉยเลย มาด้วยกันจริงด้วยครับ รูปเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยนะ ต้นเกมเนี่ยเกมนำด้วยซ้ำครับ เกมนี้ offlane กับ roam เนี่ยทำให้แทบทุกอย่างเลย แต่2เพื่อนสาวเนี่ยก็ขยันโยนจริง roam เราบอกออกของตึงเหมือนกันนะนาตาย่าผมก็เลยเข้าไปดูนะครับ ก็ตามนั้นเลย เอาจริงๆต่อให้ draft ตัวพลาดเนี่ย แต่ถ้าตั้งใจเล่นแล้วก็ออกของเป็นเนี่ยมันเล่นไหวนะ เกมนี้ก็ได้แพ้ไปนะครับ ความพยายามของเราก็สูญเปล่าไปนะ เกมนี้ สงสาร roam มากเลยครับ คะแนน 9.8 เลย เดี๋ยวมาดูความ draft พลาดของเกมนี้กัน เราเนี่ยได้ซิปนะ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยแบนซิปเฉยเลย เพื่อนเราคงไม่ได้ตั้งใจมึนหรอกครับ แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะบีแจนเนี่ยมันขอมานะครับ ผมก็กดยอมรับให้ละ แล้วผมก็ไปหยิบน้ำนะครับ แต่กลับมาเอ้า มันกดยกเลิกเฉยเลย กลับมาวิสุดท้ายก็ไม่ทันแล้วครับ ผมได้แพนด้า roam นะ ขยันสับขาหลอกทีมเดียวกันจริงๆว่ะบีแจน นึกว่าขอมาเลยไปหยิบน้ำ มาดูกันว่าถ้า draft พลาดขนาดนี้เนี่ย ถ้าตั้งใจเล่นมันจะได้ขนาดไหนนะครับ ก่อนไปดู rune item พลังแฝง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ และกดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครที่หาเว็บเติมเกมสุดคุ้มต้องนี่เลย termgame24 ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุดมาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง 20% กับทุกค่ายเกมออนไลน์ และยังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดอีกด้วย วิธีเติม ROV ก็แสนง่าย กดเกมออนไลน์เลือกไปที่เกม ROV เลือกราคาสุดคุ้มและกรอก Open ID ได้เลยครับ เติมง่ายเติมไวปลอดภัยต้องtermgame24 ก็อยู่กับ4YES นะครับ เกมนี้ก็ได้เป็น Panda Roaming นะ เกมนี้เนี่ยผมใส่ rune คีมาเลยนะครับ ก็เลือก rune ไม่ทันนะ จริงๆ อยากจะเปลี่ยนเป็น rune tank ด้วยซ้ำนะครับ เอามายืนให้เพื่อนเลย ก็จะเข้าไปรับอารามจับให้นะ rune ที่ผมใส่เกมนี้ก็จะเป็น Assassin Dragon แล้วก็ Late นะครับ เฮ้ยบีแจน first blood ว่ะ หรือว่ามันจะแกล้งมึน ตอนนี้อารามเจ็บนะ กลับไปรีเลือดละ คุ้มเพื่อนเอานกก่อนเลยครับ ขอเลย ได้เลือดเทลมาอยู่นะ เดี๋ยวรอเพื่อนมาเติมนะครับ นาคอสฟาร์มจบล่างนะ นาคอสใกล้ถึงเนี่ย เรานัวเลย แพนด้าเนี่ยถึงจะเอามา roam แต่ว่า skill มันค่อนข้างเป็นประโยชน์อยู่นะ ผมว่าค่อนข้างป่วนได้เลย ลองกินนุชชิ้นเดียวก็เล่นได้ละ งัด2 แลกไปนะครับ ถ้าเพื่อนได้3เนี่ยคุ้มเลยนะ แลกเราไปตัวเดียว นาคอส triple kill ครับ คุ้มเลย 2 นาทีเรา assist 3ตัวแล้วนะ ทำได้ค่อนข้างดีครับเกมนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นเต็มที่เลยนะครับ จะทำจังหวะให้เพื่อนเต็มที่เลย ถึงจะเป็นแพนด้าเนี่ยก็สามารถชงได้นะ โหเทลแหลมมากงี้ รอดยากครับ อารัมยังไม่4นะ แต่ว่ารอนาคอสก่อนดีกว่า รอเมดมาเติมค่อยเล่นครับ เอาชัวร์ ตอนนี้ล่าง2ตัวครับ หา map ให้เพื่อนนะ ยืนให้เพื่อนเห็นนะครับ เอลสูจะได้ตอดง่ายๆ ผมยังไม่เล่นนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราอยู่บนนะ แอลขวามีเตี่ยวเซียน เอากอออกก่อนเลย ซาต้าบินสวยครับ ได้เตี่ยวเซียนมา ผมจะรีก่อนนะครับ ข้างล่างโดนยำแน่เลย สวยครับ แลกอารามมานะ ค่อนข้างคุ้ม เกมนี้ป่าเป็นอ้อยนะครับ ฝั่งตรงข้าม ดูเหมือนอ้อยไม่ค่อยเป็นนะ ย่ำกระหม่อมฮะ ถ้าอ้อยเป็นงานเนี่ยเกมน่าจะยับกว่านี้นะ ผมว่า งัด เคาะ skill ค่อนข้างเป็นประโยชน์นะครับแพนด้านะ ถึงจะเอามา roam มันก็ ค่อนข้างป่วนได้ครับ ตัวมันพิ้วนะ แล้วก็มี stun ถ้าเล่นสายฟอสเคปเนี่ยก็ป่วนอยู่ แต่ว่าเกมนี้เนี่ย ผมจะออกเกาะสะท้อนนะครับ มายืนให้เพื่อนนะ ขอไม่โดนแต่ว่าเหยียบโดนอยู่นะ ขอเอลสูไปทีนึง โทษเลย ดึงรอนาคอสนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอ้อยมั่ว อ้อยเสีย ulti แล้วนะ สลิงว่าวเราด้วย กดแข็ง กดล้าง อย่างนี้รอดยากฮะ อ้อย โชคดีไว้นะ อ้อยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะยับครับเกมนี้ ย่ำกระหม่อมเลย นาคอสเก็บงานสวยครับ อารามกลับไปรีเลือดนะ ตัวสำคัญไม่มีละตอนนี้ กล้าเล่นครับ นาคอส triple kill นะ แต่ว่าโดนเทล shutdown ไป เทลน่าจะรวยเลยนะ ผมว่ายิงผมยับแน่เลย เหมือนเอลสูจะโดนอ้อยไล่แล้วครับ โห ulti เล่นเลยนะอ้อย กดแข็งสวย เรียบร้อยครับ เฮ้ย kill 3ตาย1 assist 10นะ ได้อยู่เกมนี้ คือถ้าตั้งใจเล่นน่ะมันไหวเว้ย ต่อให้ดาฟพลาดก็เถอะ ดาฟพลาดเนี่ยยิ่งได้ดาวเลย ส่วนใหญ่นะ ตามประสบการณ์ผมเนี่ย เกมไหนที่ดาฟโยนหรือฮีโร่สู้ไม่ได้อะฝั่งตรงข้ามชอบมาโยนให้แล้วก็ชนะแบบงงๆครับ ตรงนี้ผมเอาสุดเลยนะ เขาอยู่กลางกันหมดนะครับ ดูใน minimap นะ ถ้าเราดู map เป็นเนี่ย เราจะกล้าเล่นนะครับ มาปิดละ กดล้าง รอคัดเทลนะ ไม่ให้เทลเล่นครับ หูยิงแรงมาก หูเทลได้ shutdown นาคอสไปตัวเดียว แรงเลยครับ ซาต้าบินมัน สวยครับ รอดไหมเนี่ย โอ้โห ซาต้าเราแรงมาก ได้ flicker เตี่ยวเซียนด้วย สวยเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องบ่น offlane ผมละ ไม่เติมเลย เพื่อนนัวกันใหญ่เลย จริงๆถ้าเติมบ่อยเนี่ยมันจบได้นะ แล้วบีแตน patch เนี้ยโกงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับเลนล่างก่อนนะ เกมนี้เนี่ยของ damage เป็น ลองกินโนชิ้นเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะ เน้นยืนไฟให้เพื่อนไป ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นเกาะสะท้อนเลยนะครับ แล้วเลนบนบีแจนโดนไล่นะ แต่ว่าน่าจะรอดอยู่ มาเพื่อน ข้างบนแหลมมากครับ carry กับ mage roam ไม่อยู่ด้วย อย่างนี้ย่ำกระหม่อมครับ สวยเลยครับ อารามจับไปแล้วด้วย งัดเคาะเรียบร้อยเลย เวด้านบนยังไง งัดหนึ่งเคาะ แพนด้าพิวครับ แพนด้าพิว ป้อมกลาง อ้อยสลิงว่าวอีกแล้วนะ ผมเห็นเมื่อกี้ เล่นไม่เป็นหยิบมาทำไม โดนเพื่อนด่าแล้วมั้งผมว่า ซาต้าบินสวย ย่ำเทลเลยครับ แลกมา2นะ ขอให้ได้ป้อมกลาง ซาต้าไม่น่าออกได้ครับ ป้อมกลางได้ปะเนี่ย แถมเวเลสอีกตัวไป สวยเลยครับ นาคอสค่อนข้างพิ้วเลยนะ นาคอสตัวนี้ ตอนนี้ต้องเอา Dark Slayer ครับ object เกิดเนี่ย ต้องเก็บ object รัวๆเลยนะ เกมนำต้องเอา object ครับ สวยเลย เดี๋ยวลองดักเล่นบนดูนะ ตอนนี้บีแจนยังไม่มี ulti นะครับ map มืดเลย ข้างบนมีเทลนะ ผมว่ามีตัวซ้อนเยอะเลย เพื่อนเราบีบมาแล้วครับ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นทอยนะ
Food now, battle later.
เคาะ เคาะ โหแล้วเวเลสไม่ตาย ต้องกลับมาช่วยเพื่อนก่อนนะ สวยเลยครับ ผมไม่ตามเวเลสเพราะว่าต่อให้ได้เวเลสเนี่ยก็เป็นการแลกนะ ไม่มี skill ออกนะครับ โดนเทลยิงตายแน่นอน ก็เลยกลับมาช่วย carry เราดีกว่า เคาะ หูแรงมากทุกคน เอาว่าเวเลส flicker ปั่นเลย โหโดนเวเลสไปเกือบ 4,000 เลยครับ นาคอสยังไง ล่วงครับ เทลเงินมาแล้ว ตอนนี้มีเสียวว่ะ ตอนนี้ได้เสียวบอกเลย เทลของมาแล้วนะ ถ้าเทลตายเนี่ยเราเล่นง่ายเลยนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยมีเทลตัวเดียวนะแบก แต่ก็มีอารามคุมด้วยนะครับ โดนจับนะ โอ้โห ย่ำพื้น ย่ำติดหินไปนะเมื่อกี้ แลกเราไปแต่ว่าได้โลมกับ carry เขามาค่อนข้างคุ้ม นาคอสตีมังกรนะครับ เดี๋ยวเรารับร่างให้เพื่อนก่อน เพื่อนก็จะบวกอย่างเดียวเลย ใจเย็น มันโดนกันอีกแล้วครับผมว่า เฮ้ย สวยได้ อ้อยมา เวเลสเหยียบ ย่ำกำหม่อม ฟิกออกครับ ไม่งั้นอารามจับ ดึงเชิงหาแมปให้เพื่อนก่อน โอ้โห เราสูญเสียพลทหารซาต้าไป
Shoot. Did I turn off the stove?
เคลียร์ล่างก่อน ตอนนี้เหลือ Dark Slayer นะ1 Object ผมเปลี่ยนทอยเป็น Frost Cape นะครับ เพราะว่า mage ฝั่งเขาทำอะไรผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ก็เลยไม่รู้จะออกมาทำไมนะครับ ทอย
Can't fight on an empty
เฮ้ยแหลมนี้เรียบร้อยครับ เคาะเลย ทั้งเกมเนี่ยเตี่ยวยังแช่ไม่โดนเลยนะ เดี๋ยวสับ aura buff ไว้ครับ สูตรเดิมเลย เทล flicker นะ กดล้าง เฮ้ยวีเลสไม่ตายจริงดิ เรียบร้อยครับ เอ้า เทลไม่ได้ flick หรอ ผมคิดว่าเตี่ยวเซียนเป็นเทลนะเมื่อกี้ อ๋อ น่าจะตายชุดเดียวเลยครับ น่าจะโดนนาคอสชุดเดียวแล้วตายเลย เดี๋ยวเราเอา Dark Slayer ก่อน
Food now.
ฝั่งเขายังเหลือป้อมในถึง2ป้อมเลยนะ มีโอกาสพลิกนะครับ เราอย่าประมาทนะ จบได้จบ เดี๋ยวผมจะรีก่อนครับ บอกเพื่อนรอนะ เดี๋ยวมันแหลมไปตายกันก่อนอีก ไป ผมว่าแล้วไง เอลสูไปก่อนเลยตัวแรก ไหวปะเนี่ย ย่ำกำหม่อม ดีนะที่มาเติมทัน ก็บอกว่าอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ เขาเหลือตัวเดียวนะ อ้อยไม่นับ เอ้า เขาไม่เหลือใครแล้วตอนนี้ เรียบร้อยครับ ยังดีที่นาคอสเราเล่นค่อนข้างเป็นงานนะครับ ถ้าได้ป่าฮาเหมือนอ้อยฝั่งตรงข้ามนี่ยับแน่เลย
From the path to enlightenment.
แต่ถึงยังไงมันก็มีโอกาสชนะเว้ยถ้าตั้งใจเล่นน่ะ ถ้าดาบมั่วแล้วเล่นมั่วอีกเนี่ย เกมมันก็จะยิ่งยับนะครับ เกมนี้ก็เป็นชัยชนะของเรานะ Solo rank นี่ดาววนของจริงเลยครับ เจอแต่อะไรไม่รู้แต่ละเกม เกมนี้ก็ได้เป็นเหรียญเงินโรมมิ่งนะครับ เฮ้ยเหรียญเงิน fighter ดิ เราเป็น fighter นี่หว่าลืมไปทำ assist ไป 22 ตัวนะครับ ถือว่าเยอะมากสำหรับโรมมิ่งนะ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ถ้าสนุกเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะ สวัสดีครับ ใครที่หาเว็บเติมเกมสุดคุ้มต้องนี่เลย termgame24 ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุดมาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง 20% กับทุกค่ายเกมออนไลน์ และยังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดอีกด้วย วิธีเติม ROV ก็แสนง่าย กดเกมออนไลน์เลือกไปที่เกม ROV เลือกราคาสุดคุ้มและกรอก Open ID ได้เลยครับ เติมง่ายเติมไวปลอดภัยต้องเติมเกม24